ในสังคมเมืองทุกวันนี้บางคนแทบจะไม่ได้สนใจ
อืมครับ
เรื่องเหล่านี้นะอยู่อย่างท่ามกลางบรรยากาศแบบนี้เนี่ยลูกหลานเราสักกี่คนที่จะมองเห็นว่า องค์กรทหารนะเป็นองค์กรที่สำคัญ
ครับ
และองค์กรทหารผ่านศึกซึ่งเป็นทหารที่ บาดเจ็บนะครับมาจากการที่ปกป้องอธิปไตยของชาติ นะครับถ้าไม่มีพวกเขาวันนั้นก็ไม่มีพวกเราในวันนี้
ครับ
ก็อยากจะให้สักนิดหนึ่งนะครับที่ส่งต่อไปถึงคนที่อยู่ทางบ้านรุ่นหลังนะครับให้รู้ว่า ทหารก็คือหน่วยงานที่สำคัญที่จะทำให้ประเทศเรามีความมั่นคงมีเอกราชได้ทุกวันนี้ก็เพราะทหารไม่ต้องนึกถึงใครนึกถึงถ้าไม่มีพระเจ้าตากสินวันนั้น
ครับ
ก็คงจะไม่มีประเทศไทยในวันนี้นะครับ